เลยไม่ได้พี่บูม
อยู่มีเข้าอยู่มีเข้าอยู่มีเข้า
บินอยู่มีเข้าตู้
แป๊บหนึ่งไอโจ ไอโจ ตอนนี้เขาไม่ให้ใส่หูแมหัวแมวแล้วมึงถอดด้วยแล้วก็เดี๋ยวมึงไปถอดออกเลยเออ
ของที่เข้าไปแล้วของมึงอ่ะ
โดนบอมซ้ายเฮีย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ข้างๆเนี่ย
ฮะ มึงอยู่ไหน
ข้าง
ข้างๆไหน
ข้างๆเนี่ยไอ้ข้างๆตู้ตู้เอ๋อ
อ้าว แล้วมึงโดนจับโดนจับยัง
แล้วโดนโดนโดนแบบว่าหน้าชนหน้ามันทามมิ่งพอดี
อ้าวมึงโดนจับเหรออันเจลมึงยัง
ใช่ใช่พี่เฉินน่าจะอันเจ็บแล้วมั้งพี่ต้องไปถามตำรวจอ่ะพี่ทำอะไร
อันนี้
ครับ
ครับน้องชาย
ให้โทรไม่ได้แน่เลย
มากางร่มให้เหรอ
เบ
ครับพี่ครับผม
มันให้ของทะลุกันได้เปล่าอ่ะ
พี่
พวกโทรส่งโทรศัพท์ให้ได้ปะ
ไม่ได้เช็คบ้างครับขอขออีกทีพี่อะไร
พวกโทรส่งโทรศัพท์ให้ได้หรือเปล่า
คนไหนยังไม่ได้เช็คชื่อบ้างครับ มันให้ได้ไหมให้ได้พี่
เอาให้เดี๋ยวพี่ให้อยู่มีสวัสดีครับลูกแป๊บนึงนะ
ผู้หญิงชุดมิ้นไม้เช็คยังครับ
ผู้หญิงชุดมิ้นไม้อะไรเขาเขาไม่ได้เข้าตู้
ขยับมาทางนี้หรือเปล่าจะได้ไม่โดนชก
ได้พี่ได้ครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
คุณ อาจจะแค่
เราต่อให้อยู่นี่กัน คุณ เฮ้ย เหี้ยเนี่ย เหี้ยแล้วทุกคน ตัวผมบอกอะ ได้ละ เออกูไม่น่าทักน้องกูเลย
ครับครับ
คนที่เฮลใครชุบครับ
ชุบไม่เขา
ยังไม่อยู่ไหนอ่ะ
เอาเขาชุบทันใช่ไหม
หนูเรียกหมอที่เขาชุบมาให้แล้วแต่เขาน่าจะกำลังตามเคสอยู่อะค่ะ
เลขหนึ่งสองศูนย์ห้าครับ
ส่งก็คำอวยพร
แต่แต่หมอน่าจะ confirm ว่าชุบแล้วจริง
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ไม่ไม่แบบเดี๋ยวบอกคุยกับหมอข้างนอก
บอกว่ามากระโจกรอด
แก๊งคุณมีกี่คนในเนี้ย
รอด โจกบังเนี่ย
พี่โจถอด
ไอ้จ้าไปไหนอ่ะ
ไอจูอยู่ไหนอ่ะ
กูจะถอดไม่ได้แป๊บนึงสิกูถอดใจเย็นสิเดี๋ยวกูออกไปถอดให้
นะ
ถอดไม่ได้อ่ะ
คือคือชุดสีแดงแก๊งคุณหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่มันกดถอดไม่ได้เหรอตรงนี้
แป๊บนึง
ใส่ผมทำไมวะ
ก็เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน
เขาอ๋อมันโดนจับอยู่ตู้นู้น
ให้มึงถอดถอดตอนเนี้ยแบบหยิบออกอ่ะหยิบออกอ่ะ
แล้วพี่อยู่เปล่าเรียกอะไร
เออแค่นั้นแหละ
เลขสองเก้าแปด
อืมตามสัญญา
พี่แวนอยู่นู่นเหรอ
เออไปตู้นู้นไอ้ร้านมีคนมาหา
เออแล้วเออแล้วจำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้เลยเหรอมึง
เออโอเค
บังสวัสดีครับเป็นไงบ้างบัง
แม่งเอ้ยเสียดาย
อีกนิดเดียวเหรอ
เออยีเขามาเจอเฉยเลยอ่ะแล้วแบบขับไปอ่ะใช่ปะ
ใช่เอเคงูเลยเหรอ
ตรงตรงไอ้อุโมงค์อุโมงค์ตรงที่ตรงที่ตกปลา
อ่าฮะอ่าฮะ
พอขับออกมาปุ๊บออกอุโมงค์มายีรถดับเฉยเลย
รถดับ
ดับเลยอ่ะ
น้ำตกน้ำปะ
ไม่ตกอยู่บนสะพาน
อยู่สะพานอ๋อใช่เหรอ
เอออยู่บนสะพานเลยพอดูอุโมงค์มาปุ๊บขับสวนกับตำรวจคันหนึ่ง
เรียบร้อยเลยเหรอ
ดับ
เรียบร้อย
แบบดับอ่ะ
เรียบร้อยเลยใช่ไหม
อยู่ไหนกันวะ
ปะมาผมปะผมเอาของก่อน
ชีวิต
อะไรนะถือว่าซื้อ
ดับแบบงงเลยอ่ะ
ได้ถังน้ำมันก็เติมน้ำมันแป๊บ
โวยวาย
โวยวายเมื่อกี้ผมเห็นตำรวจตำรวจมาเจอไอ้แปดเขาชอบไล่ก่อนเลยพี่มีไม่มีเขาก็ไล่ก่อนเขาไม่ไล่ไม่รู้เลยเชี่ย แล้วใช้อะไรบางดูให้หน่อยครับ โอ้โห เฮ้ย บังหายสัตว์ หรือเราเข็มขัดเหรอ
นั่นคือเรื่องรักเข็มขัด ฮัลโหล ว่าไง เออ มึงอยู่ไหน แล้วพวกมันอยู่ไหนกัน ซีดี ซีดี เจอกันพี่ลากพวกมันก่อน
ยังพ่ออยู่ไหนอะพี่ พ่อเราอยู่ไหนอะ
เพื่อนเราอยู่ไหนไม่รู้วะ
เอาถุงมัน เดี๋ยวเอาถุงห่อศพเลย
ตอนนี้ซัดกันอยู่ ทะเลทราย
เออน่าไปโซนนู้น
ตรงมอทะเลทราย
เอาถุงกัน
บังครับเอ้ยใครไอ้หรอ
บางบาง
ไม่ไม่พี่โชว์โดนจับนะพี่ แม่งเหลือแบบเหลือ ประมาณห้าสิบวิมั้ง
โอ้ยน่าดวงมันดีเนาะ
ไม่ผมโดนบัมไงพี่เมื่อกี้โดนบัมโคตรเยอะเลย
มันก็แบบนี้น้องเดี๋ยวขั้น
ทะเลทรายตอนนั้นลงมาทะเลทรายลงมาทะเลทราย ไม่งั้นนะเว้ยถ้าแม่งแบบ
พวกเราเมื่อวานที่ขับเมื่อกี้
ไม่เห็นคนไหนไม่เห็นวะ
ไอ้เหี้ยขับอยู่ในเมืองด้วย อยู่มีเข้าตู้คนหนึ่งเหรอพี่
อืมพี่ดูแลพี่เนี่ยบ้าบอกแล้วเขาย้อยอ่ะ
เห็นปะเห็นปะ
เออ เรียกเหรอ
เหี้ยชอบเป็นเหี้ยอะไรแปดวะ โอ้น้อง เอ้ยเอ้ยตาขวากระตุก
อ่าให้ได้ให้ได้ให้ ไม่มีอะไร
อะไรของเขาวะ
เริ่มหน่วง ข้างหน้ามีไฟอ่ะตรงตำรวจเห็นปะ มาแล้ว
แล้วครูมา
เอ้ยเอาดิเอาดิ
ยิงพี่กูเหรอยิงพี่กูเหรอยิงเหรอยิงพี่กูเหรอ
ปลดล็อกก่อนครับปลดล็อกก่อนครับปลดล็อกก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาปลดล็อกขึ้นก่อน
อ่า
โอเคครับเล่นต่อเลยครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
มาดิมาดิมา
อย่าทำโทนี่
เอาแล้ว
ขึ้นเลยของกูขึ้นเลย
งับอะไร อาจารย์
ผมผมผมกันเทเซอร์
งับเรียบร้อย ตามสูตร
อ๋อโอเคโอเค
ปลดล็อกหน่อยปลดล็อกหน่อย
ปลดล็อกให้น้องหน่อยปลดล็อกให้น้องหน่อย
คนไหนคนไหนปลดล็อกคนไหน
ผมกันเทเซอร์ผมกันเทเซอร์
แต่กูไม่ได้กันเลย แม่กูเหมือนไส้เหมือนไส้นานแล้วเจอไอแปดทีไรเรียกทำอะไรไล่กูจัง
อะไรไป
เอ้ยอ้วนโทษ
ตายตาย
โทษทีนึง
เอาตำรวจเลยได้ไหม
ไม่ไม่ไม่เออมันต้องแทงเขาอยู่ในพื้นที่ต้องแทง
โอเคโอเค
พี่พี่ครับ พี่เฮีย เฮียครับเฮียอ้นเปล่าปล้นหรือเปล่าอ่ะ ปล้นปะ
ถ้ามาเข้าเลเบลปล้นได้ไม่ใช่หรอ
ผมตกผมตกปล้นได้
ปล้นได้พี่ถ้าเขาเข้ามาเล่นเลเบลอ่ะ เราไม่ได้อุ้มศพเลยเขาเข้ามาเอาเอง
เอ้ยถุงศพปล้นได้เปล่าครับพี่ปล้นได้แหละใช่ปะ
ปล้นได้ครับ
ขอขออนุญาตขออนุญาตพูดนะครับปล้นได้ครับปล้นได้
โอเคขอบคุณครับ
ได้ครับถุงศพปล้นได้
ขอบคุณครับคุณตำรวจใจดี
พี่เฉินไปไหนอะพี่เฉินนะผมถามจริงเหรอพี่เฉินไปไหนวะ ไม่ ไม่ส่งซิกเลยอะ
เฮียคน เฮียคน
ครับ
เก็บโทรศัพท์ด้วย เก็บใส่รถด้วย
พี่รถไปบ้านก่อนไอ้พี่พี่รถไปเลเบล
พี่ไม่มีรถว่ะมึงเอารถมึงรถกูไหนไอ้โทนี่
ห้าเก้าห้า
พี่ไปเลเบลเรื่องเกียร์เราอยากกัน
ขอศพตำรวจได้ไหมคะ
เข้าไปในเลเบลพี่
ห้าเก้าห้าห้าเก้าห้า
ตำรวจยิงยิงได้ไหนปะ
ขับไปแล้วดิไอ้บัง
อ่าเก็บไปก่อนเดี๋ยวพี่เอาให้มากับผมก็ได้
ไอ้ตำรวจนะหน้า
บินไปบินมาใครวะ
ลูกบอลรถใครมาดูเนี่ย
เฮ้ยถอย
นี่ยิงล่วงเลยสัตว์
ล้ม
กูเองไปไปไปกูเอง
ไอ้บัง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 ยิงยิงให้ทีหนึ่งยิงให้ทีหนึ่ง ยิงให้ทีหนึ่ง ยิงหน่อยคุณยิงนัดหนึ่ง โอเค
จับ
มา
จะเกิดจะแยกอยู่แล้วตามมาจับ
อยู่เพลเยอร์
เอ็มไม่รัก ไอ้ยิงตกคอเลย
ถอยถอยถอย
รถปืนคู่
พี่พวกมันอยู่ไหนหมดอ่ะ
ตำรวจเหรอ
เอาเหรอวะไหนเฮียตำรวจเลยเพื่อนเราวะ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
เรานอกนอกเส้นนะเว้ย
ไม่เป็นไรครับ
เรานอกเขตนะเว้ย
มา
เมื่อกี้เข้าหลายเคสแน่
พวกเราเข้าตู้คนหนึ่งนะพี่
ใครอ่ะ
ตรงนี้เข้าตู้
โอเคโอเค
พี่เข้าตู้เหรอ
ใช่
ว่าเกียร์ ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วครับไม่เหลือเลยสักนัดเลยครับไม่เหลือแล้วครับไม่เหลือแล้ว
พี่มาเรื่องอะไร
อ้วนอ้วนเวลาตี
ไปปล้นตำรวจมาให้เฮียโทรศัพท์พักเครื่องเลย
ปล้นได้เหรอไม่รู้ new player ห้ามปล้นใช่ป่ะตำรวจอะไอ้โจ๊ก
อันในเลเวลปล้นได้
ได้ปล้นได้
อ๋อ new player ปล้นได้เหรอ
เลเบลครับพี่
เลเบลในเลเบล
อ๋อเหรอยังไม่รู้ขับไปก่อน
ไอ้ร้านมันไปถึงไหนแล้ว
ล็อกที่คนดีกว่า
ไปแล้วมั้งโดนคัดเลือกไปแล้วมั้งเออช่างมัน ถือว่ารู้ค่าเรียนรู้แล้ว
มีสามใบ
อยู่มีเข้าตู้นะทุกคนอะโอเวอร์
โอเคครับพี่
โอเคพี่
เออเหี้ยเดี๋ยวได้พี่มองไม่เห็นนะดิ
ครึ่งนึงไอ้เหี้ย
อย่างอื่นจะกี่ที่หมาย
ไอ้โจ๊กแล้วมึงรอดไปได้ไงน้อง
เมื่อกี้ผมอุ้มอยู่คนนึง
โทษพี่
เกมแค่ไก่ไม่มาดีแม่งหันไม่ตีแม่งไม่อยู่แล้วก็เลยไปเบิกรถมา
มีศพตรงโฮโปเฮ้ยศพตรงโฮโปใครใครตัว
เฮ้ยไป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 
ใครใครมี
เดี๋ยวพวกห่อศพอันนึงดีกว่า
ว่าผมพกติดไว้